ฉันรู้นะ ว่าแม่ฉันพูดอะไรกับนาย
แม่คุณบอกคุณแล้วเหรอ
เปล่า แม่ฉันไม่ได้พูด แต่ฉันว่าฉันเดาไม่ผิด แล้วฉันก็รู้ด้วยว่านายตอบไปว่าอะไร
ดิน ฉันเสียใจกับแม่นายด้วยนะ แต่คนเราทำกรรมอะไรเอาไว้ก็ต้องรับกรรมนั้น
ครับ ผมเข้าใจ
ดิน ตั้งแต่เกิดปัญหา เกิดเรื่องไม่ดีมากมายกับครอบครัวของเรา ดินก็ไม่เคยหายหน้าไปไหน ดินคอยช่วยเหลือฟ้า ช่วยเหลือพวกเรามาโดยตลอด ฉันยอมรับนะ ว่าฉันรู้สึกดีกับดินมากขึ้น แต่ ดิน ฉันขอถามอะไรดินหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ถ้าดินมีลูกที่ดินรักเท่าชีวิต แล้วลูกของดินมีแฟน แล้วถ้าพ่อแม่ของเขาเป็นผู้ร้ายฆ่าคน เป็นคนที่มีจิตใจอำมหิตไร้จิตสำนึกของความดี ดินยังจะให้ลูกดินคบกับเขาอีกไหม
ผมคงไม่สบายใจแล้วก็กังวลกับเรื่องนี้มาก
ฉันก็เชื่อว่าดินจะต้องเข้าใจความรู้สึกของฉัน ดินไม่ใช่คนผิด แต่สิ่งที่แม่ดินทำมันเกินที่ฉันจะให้อภัยได้จริงๆ
นี่ผมเข้าใจครับ
ฉันไม่อยากให้ใครนินทาฟ้า ว่ามีแม่สะใภ้ที่เป็นฆาตกรใจโหด ดินจำได้ไหม ที่ฉันเคยขอให้ดินไปจากชีวิตของฟ้า แล้วดินก็ขอฉัน ขอให้ดินได้พิสูจน์ตัวเอง แต่วันนี้ดินไม่ต้องพิสูจน์มาแล้วนะ เพราะฉันจะให้ดินยุติความสัมพันธ์กับฟ้า ตั้งแต่นี้ต่อไป นะดิน ฉันขอได้ไหม
ได้ครับ ความรักของเรา มันมาถึงทางตันแล้วใช่ไหม
นายจำได้ไหม ในวันที่ฉันท้อ และไม่กล้าเดินตามความฝัน นายพูดกับฉันว่าอะไร ไม่มีทางตันสำหรับคนที่คิดจะก้าวเดินต่อไป
ไม่มีเส้นชัย สำหรับคนที่หยุดเดิน
ใช่ ฉันจะอยู่ข้างๆนายเสมอ แล้วนายละดิน นายจะหยุดเดินเหรอ
ถ้าเรารักกันแม่คุณก็ไม่มีความสุข
แต่สุดท้าย ถ้าฉันมีความสุข แม่ก็จะมีความสุขไปด้วย ดิน ฉันถามนายคำเดียวได้ไหม แต่นายสัญญานะ ว่านายจะพูดความจริง
ผมสัญญา
นายยังรักฉันอยู่ไหม
ไม่มีวันไหนที่ผมไม่รักคุณ
อยากพูดคำว่ารักบอกไปให้เธอได้ฟัง